พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมาพบกับ Drgreen นะคะ ถ้ามา Drgreen ก็คือต้องมาเจอเราสองคนนะคะแล้วเมย์แล้วก็น้องเดียนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานนะคะอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ใช้งานยังไงนะคะ การทำงานเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมีความสามารถยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกัน
ใช่ค่ะก็ช่วงนี้นะคะแบบกำลังใครเนี่ยที่กำลังสนใจนะคะพวกแบบติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะแต่ว่าแบบที่บ้านเนี่ยมีแผงอยู่แล้วแต่ว่ายังขาดอินเวอร์เตอร์นะคะอันนี้เนี่ยแบบบางคนเนี่ยกำลังมองหาอยู่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนดีแบบลังเลนะคะไม่รู้ว่าถ้าเกิดสั่งซื้อตรงนี้ตรงนี้แบบเนี้ยมันจะมีมาตรฐานหรือเปล่าแล้วก็การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์นะคะของ Drgreen เลยนะคะว่ามีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะแล้วก็ใช้งานเนี่ยทนหรือเปล่าแล้วก็ใช้งานยังไงนะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ ก็คือตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ pure sine wave นะคะและที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่คอยแปลงไฟนะคะ จากไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ให้เป็นไฟบ้านนะคะ เพื่อที่จะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยได้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย ยังจะมีพวกเบรกเกอร์นะคะ ที่คอยควบคุมนะคะ พวกเบรกเกอร์ที่คอยควบคุมไฟบ้าน หรือว่าจะเป็นเบรกเกอร์ควบคุมไฟโซลาร์เซลล์ในตัวนะคะ แล้วก็ใน